สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับ
วันนี้เป็นไงบ้างมาร่วมงานกับวานิลิน
ครับ รู้สึกดีใจก็เป็นเกียรติมากๆเลยครับผมครั้งนี้เป็นรู้สึกว่าจะเป็นครั้งแรกของผมที่มาดูแฟชั่นโชว์ด้วยเนาะแบบมาเดินมานั่งดูอะไรเงี้ยก็ตื่นเต้นมากเพราะว่าไม่เคยดูมาก่อนเลย
ดีใจ ใช่ครับผมของผมเองก็เป็นเกียรติมากๆที่ได้มาร่วมงานนะครับผมแล้วก็ต้องบอกว่าเป็นครั้งแรกในประเทศไทยเหมือนกันที่ผมได้มาดูใช่ครับ
วันนี้มาแบบว่าในลุคขาวเชียว
อ๋อ
ใช
แบบมาเป็นเจ้าชายกันหรือ
่
เจ้าชาย
เปล่า
สัง
ซ้อมก่อนหรือเปล่า
แต่ตอนแรกที่ผมใส่ผมก็รู้สึกว่าโอ้ขาวมาเลยอะไรอย่างงี้แต่ว่าต่างจากอีกคู่หนึ่งเนาะของฟอร์ดกับพี่พีทนี่ก็จะเป็นแบบสีด
<laughs> อืม เป็นคนละโทนนะ ตอนแรกรู้สึกว่ามันแบบมันสลับกันไหมปกติบอสจะต้องเป็นคนใส่โค้ทยาววันนี้ noeul เป็นคนใส่โค้ทยาว
เออ ชอบไหมคะชอบไหม
ชอบครับผม
คุณเป็นสายแฟชั่นอยู่แล้ว
ำเขาเป็นคนเลือกอยู่แล้วอ่า
ชอบแต่ว่าเกือบละพื้นอยู่นะ
<laughs> อ่ะแล้วเป็นไงพอได้ดูแล้วแบบมีเล็งๆชอบอะไรอย่างงี้ไหม
จริงๆผมก็มีอยู่ครับมีชอบอยู่ก็เสื้อผ้าแบบรู้สึกว่าแบบสวยแล้วก็แบบเหมือนอยากใส่อยู่อะไรเงี้ยครับผม
ใช่
เราอึนลา
จริงๆเราสองคนก็แบบใส่แบรนด์นี้บ่อยอยู่แล้วเนาะเวลาออกงานบ้างอะไรบ้างครับผมก็ยิ่งมาเห็นคอลเลคชันใหม่ก็แบบว่าเห็นเล็งก็เองเล็งไว้หลายตัวมีชอบแบบมันเป็นด้วยความที่เราแบบชอบแฟชั่นอยู่แล้วเห็นอะไรอย่างงี้เราก็แบบชอบอะไรอย่างเงี้ยชอบดูอะไรอย่างงี้
ใช่
เล็งอย่างงี้ต้องแบบว่าเล็งแบบ เสื้อคู่เลยหรือเปล่า
เอ้ย
เสื้อคู่เลยหรือเปล่าก็ อาจจะใส่แบบสีคล้ายๆกันอะไรเงี้ยครับอย่างวันนี้เรียกเสื้อคู่ได้ไหมอ่ะ
อ่า
อ่ะได
ได้เนาะ
้ ได
ได้ไหมเดี๋ยวผมพักขึ้น
้ถ้าใจเราบอกว่ามันคู่มันก็คู่อยู่แล
อ้า
ว่ อ่ะงั้นให้อึนฝาก แบรนด์วานิลินกับ
ครับผม
แฟนๆหน่อย
ครับผม
ครับผมก็ขอฝากแบรนด์มาริลินกับแฟนๆทุกคนด้วยนะครับผมมีเสื้อผ้าสวยๆมากมายเลยโดยเฉพาะคอลเลกชันเนี้ยที่เราเพิ่งดูมาเนี่ยก็อยากจะฝากด้วยนะครับผม
ใช่ครับฝากวานิลินนะครับ Spring and Summer 2023 ด้วยนะครับผมสวยๆแล้วก็เก๋ๆเนี่ยเยอะมากเลยนะครับผมหวังว่าทุกคนเนี่ยจะชอบและไม่ผิดหวังแน่นอนครับ
ครับผม ครับ
อ่ะมาเหตุการณ์หน่อยมีคนบอกว่าขับรถหลงทางวันนี้
อยู่ครับ
ยังไงคะหลงทางยังไงบอกสิ
ผมเองครับ ก็ทุกคนเคยได้ยินคำว่าเลี้ยวผิดชีวิตเปลี่ยนไหมครับ
อ่า
เออ
วันนี้น้องอึนเป็นอย่างนั้นแหละครับทุกคน
ใช่ น้องอื่น
น้องอึนเลี้ยวผิดชีวิต
จะ
เลี้ยวผิดไปนิดนึงครับเวลามันเด้งขึ้นมาแบบตั้งตัวไม่ทันครับผม
เปลี่ยนเลยเหรอ
ใช่ครับน้องอื่นช่วงนี้เขาจะแบบขับรถจะแบบนิดนึงแบบมึนๆนิดนึงเวลาขับรถ
อย่างนั้นเรา
ก็น่าจะเป็นเพราะว่าอาจจะขวัญแบบขวัญอ่อนตอนที่แบบรถชนรถแบบรถโดนชนตูดหรือเปล่า
<laughs> ช่วงนี้โดนจุ๊บตูดบ่อยครับผม
เออจากนั้นคุณต้องมีคนแบบมาคอยรับคอยส่งแล้วหรือเปล่ามันเพราะว่าเมื่อก่อน
เออเนี่ย
โอ้อุ้ย
เราไปไหนมาไหนเรามีคนไปรับไปส่งพอแบบ
ใช่เพราะคันหนึ่งอะส่งซ่อมศูนย์ไปแล้วอีกคันหนึ่งก็โดนวันเดียวกันเลยจริงๆอะแล้วก็อีกคันหนึ่งอะกำลังจะส่งวันที่หนึ่งนี้โอ้ยไม่มีรถพอดีเลยไม่รู้จะมีคนมารับไหม
ใช่ ของผมนี่ไม่ได้ขับมาเพราะว่าจอดที่ออฟฟิศครับ <laughs> ก็เลยติดก็เลยนั่งแก๊ปเอา
เอออย่างนี้น้องต้องมีคนแบบไปรับไปส่งเหมือนเดิมหรือเปล่า
เออมีไหม
ไหมตอนนี้ยังไม่มีรถเหมือนกัน <laughs> ตอนนี้ผมยังไม่มีรถเลยจอดไว้ที่ออฟฟิศอยู่ครับผม
อืม อืม แล้วยังไงล่ะแล้วเราต้องทำยังไงเราต้องไปนั่งรถคนอื่นหรือเราต้องเอาคนอื่นมันที่รู้ทางมานั่งรถเราเออ
เราต้องไปนั่งรถคนอื่นครับ
อ่า
เพราะเราไม่อยากขับเอง
ประหยัดน้ำมัน
ประหยัดน้ำมันด้วยอุ้ยเขาบอกเขาบ่นมากเลยนะว่าเฮ้ยเนี่ยน้ำมันแบบ
ใช่
นิดนึงเนาะแบบ
ใช่กินน้ำมัน
แบบนี้เขาเปิดทางให้บอลหรือเปล่าว่าเขาอยากให้คุณไปรับไปส่งเหมือนเดิม
ผมก็อยากไปรับไปส่งนะแต่เขาเพิ่งย้ายที่อยู่ใหม่ก็ค่อนข้างที่จะ
ไกลออกจากกัน
ไกลออกไปอีกอะไรเงี้ย
นิดนึง
และระย
ตอนแรกอะใกล้กันอยู่แล้วแต่ว่าย้ายออกไปก็ไกล
ะทางมันไม่เป็นผลต่อใจป้าบอส
มันจะเป็นผลตอนแบบว่ารถติดอะไรเงี้ยเพราะเขาค่อนข้างไปอยู่ในที่ที่แบบว่าแออัดนิดนึงตอน
ถ้าใจเรามันใกล้ทุกอย่างก็
ใช่เรา
ทุกอย่างมันก็ใกล้
ใกล้ จริงๆมันไม่เราจริงมันก็ไม่ได้ไกลจากกันขนาดนั้นนะครับถ้าสมมติว่าเป็นตอนกลางคืนที่รถไม่ติดอ่ะ
โอ้ย มัน ใช่มันตอนกลางคืนแต่ตอนเช้าได้เป็นชั่วโมงอะนะไปรับแล้วก็ไปเข้าใหม่
10 นาที 15 นาทีเองแต่ว่า ชั่วโมงเลย
อันนี้คุณกำลังจะบอกเขาว่าถ้าใจเรามันใกล้ทุกอย่างก็ใกล้หมด
ใช่ถ้าใจเรามันใกล้
ได้ได้
คอนโดก็คือแบบหน้าประตูบ้านไม่ใช่หน้าปากซอยใช่ไหม
อืม โอเค
อ้อนสิลองอ้อนให้เขาไปอ้อนสิ
อ่ะอ้อนสิ อยากให้ไปรับก็อ้อนสิ
เออคุณกำลังจะไม่มีรถแล้วนะคุณต้องอ้อน
โอ้ยไม่มี
ใช่
เขา
รถเลยมารับหน่อยได้ไหม
โอ้ย
เอ้ยบู
จริงเหรอเดี๋ยวให้คนขับรถไปรับได้ไหมเออ
มาดิได้หมดเลย
ผมมี <laughs> เรียกบริการขับรถนะ <laughs> เดี๋ยวเราก็มาลงด้วยกันเดี๋ยวได้ไปด้วยกัน
เรียกบริการเรา อ๋อเรียกว่ากดแอปให้เขาแต่ให้เขาไปส่งที่ไหนจะให้เขามาส่งที่บ้านเราหรือว่ามาส่งที่ไหน
อ่าก็ต้องมาส่งที่บ้านเราสิครับเราไปพร้อมกันเออ
เออ อ่ะแปลว่าเขานี่นะเขาจะสัญญาแล้วนะว่าเขาจะไปรับไปส่งคุณ
โอเคเดี๋ยวผมจะ
แต่นั่งมาหานะ
ไปแคป ท่อนนี้เอาไว้
แคปไว้เออ
ใช่
ใช่
ให้แฟนๆต้อง
แต่ขอแต่ต้องวอนให้ noeul นั่งมาหาครับเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยผมต้องเผื่อเวลาประมาณ2 ชั่วโมงในการไปทำงาน
ทำไมคุณไม่ชวนเขาไปอยู่คุณเลย
อะไรนะครับ
ไม่ชวนเขาไปอยู่คุณไปเลย
จริงๆก็จริงๆอ่ะคือย้ายไปใหม่ผมก็อยากย้ายไปอยู่นะแต่ว่า ไม่หมายถึงว่าย้ายไปอยู่ใกล้ๆกันอะไรเงี้ยแต่ว่าคือ้
เอ้ย โอ
ด้วยแบบหลายๆอย่างที่แบบในการทำงานเนี่ยผมก็เพิ่งย้ายจากแบบที่ไกลกว่าเข้ามาเพื่อใกล้เพื่อที่จะทำงานสะดวกอะไรเงี้ยด้วย
ส่วนผมย้ายจากกลางเมืองไปอยู่นู่นเลย
เออ ก็ไกลอีกอะไรเงี้ย
เออนี่คืออะไรคุณก็อยากย้ายตามเขาอีกเหรอใจมันขนาดนั้นเลยเหรอ
เออมันขนาด
คือ
บอส
นั้นเลยเหรอ
มันอยู่คือต้องบอกว่าอยู่ใกล้กันอ่ะเวลาเราไปไหนมาไหนกันอ่ะมันจะสะดวกกว่าเวลาแบบไปธุระไปไหนที่มันใกล้กันอะไรเงี้ยก็แวะรับแวะส่งกันได้อะไรเงี้ยครับ
ไม่หันไปถามเขาว่าห้องเธอมีที่ว่างไหม
เฮ้ยผมไปแล้วพี่ว่างเต็มเลย
เออจริงๆจริงก็มีหลายห้องนะอยากมาอยู่ด้วยกันเปล่า
โอ้ย
เฮ้ยเขาชวนแล้วนะ
เขาพูดเขาไม่หยอกผมอย่างเงี้ยตลอดเลยพอจะไปจริงๆนะ
ทำไมอ่ะ
ก็ไม่ได้ว่าอะไร
เออก็ไม่
คุณเราต้องทำโดยการแบบแพ็คกระเป๋าแล้วไปเลย
ใช
ก็คือแบบมัดมือชกไปเลย
่ ไม้ตาย
ใช่เห็น
ใช่ไหม
ไม้ตาย
ไหมเขาให้เขาอนุญาตนะ
ให้จริงป่ะจริงนะ
จริงมาดิ
อ้าวได้เลยเดี๋ยวรอเลยฮะ
เออรอเลยนะเดี๋ยวรอดูนะถ้าเขาไปคุณต้องแบบโชว์แฟนๆหน่อยนะอวดหน่อยนะว่าแบบ
จะไปเดี๋ยวจะไปเยี่ยมบ้าน ได้
ห้องเรานอกจากมีแมวแล้วห้องเรายังมีบอสด้วย
เอ
เอ
เออ
ไม่มีบอสที่บ้านใช่ไหมล่ะอะไรอย่างเงี้ย
นี่คืออะไรขิงแฟนคลับเหรอ
เออชอบ
เฮ้ยแต่ผมจะไปแบบทำอาหารบ้านเขาอยู่ไปทำกับข้าวบ้านเขาอยู่
อ๋อใช่เขาบอกเขาจะทำผัดกะเพรากุนเชียงให้ผมกิน
ใช่แต่ว่า
เป็นของขวัญขึ้นบ้านใหม่
เดี๋ยวรอกลับจากเขาเรียกว่าช่วงมีตที่ยุ่งๆต่างประเทศหน่อยมันจะมีแก๊ปว่างอยู่แต่ผมอาจจะหาเวลาแบบไปพักผ่อน
ได้ข่าวว่าคุณกำลังจะไปมาเก๊าใช่ไหมก็คือหลังจากกลับมาก็คือจะแบบไปเยี่ยม
ใช่ครับ
ห้องเขาใช่ไหมเนี่ย
อ่าก็
จริงๆไปมาแล้ว
เออจริงๆผมไปมาแล้วอะไรเงี้ยไปไลฟ์อะไรเงี้ยก็แบบรู้สึกว่าเอยอยากจะไปป่วนอีกอยากไปซนอีกอะไรเงี้ย ก็ถ้ามีเวลาว่างเนาะก็อยากจะไป
อ่ะงั้นสุดท้ายให้ฝากหน่อยบอกแฟนๆว่าเดี๋ยวไปมีแป๊บเดียวเดี๋ยวกลับมานะ
ใช่ครับผม
ครับผมขอแวะไปมีต่างประเทศแป๊บเดียวนะครับเดี๋ยวจะรีบกลับมาให้หายคิดถึงเลย
ใช่ครับ ใช่ครับทุกคนไม่คิดถึงกันนะ
คิดถึงได้ครับแต่ห้ามไปไหนนะ
อ่าใช่แล้วคิดถึงได้ไม่ใช่ไม่คิดถึงกันต้องคิดถึงนะครับแต่ว่าพวกเราไปแป๊บเดียวนะเดี๋ยวเรากลับมาหาโอเคไหม
โอเค เออโอเคจ้า
จุ๊บส่งจุ๊บส่งจุ๊บ
สี่คนจ้า